สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีประกอบบูธกาแฟของบริษัท PR9 Corporation นะครับ ซึ่งมี สาม วิธีง่ายๆอยู่ด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือกางด้านข้างออกทั้งสองข้างให้เท่ากันนะครับ เก้าสิบ องศา ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือเราหยิบฝาโต๊ะขึ้นมานะครับ ประกอบเข้ากับด้านข้างฝาผนังของบูธนะครับ จะมีรูอยู่เป็นเป็นสลักนะครับ ให้กดเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่สาม ยกป้ายบูธขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่สลักล็อกเข้าไปครับ ขันเกลียวให้แน่น เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ เราก็สามารถประกอบบูธกาแฟ PR9 ได้แล้วครับ